คิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม
คุณช่วยพาฉันไปทีนะ ฉันเป็นห่วงพี่ฟ้า
ไม่ไปอ่ะผมกลัวโดนผีหลอกอ่ะ
โธ่ พี่ฟ้า
คุณอย่าทำอย่างนี้ดิ คุณหยุดร้องไห้เถอะนะ ผมแพ้น้ำตาผู้หญิงอ่ะ
ถ้าคุณไม่อยากเห็นฉันร้องไห้อะ คุณก็ต้องพาฉันไปบ้านร้างนะ
นี่ ผมไม่ได้รังเกียจเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ขี้เกียจด้วยแต่ว่า <laughs> ผมกลัวผีจริง
งั้นคุณบอกฉันมาก็ได้ว่าบ้านร้างมันอยู่ที่ไหนอะนะคุณทศนะ
ๆไม่เอาอะไม่บอกอะ
คุณทศ นะคุณทศ บ้านร้างหลังนั้นอยู่ที่ไหนอะ
นี่คุณเป็นผีบ้านผีเรือนหรือไงฮะเนี่ยเดินไปมุมไหนๆก็เจอ
งั้นคุณก็บอกฉันมาหน่อยสิว่าบ้านร้างหลังนั้นมันอยู่ที่ไหน
คุณไม่ใช่คนที่นี่คุณจะไปที่นั่นทำไม อีกอย่างนะ ที่นั่นน่ะทั้งมืดทั้งเปลี่ยวขนาดตอนกลางวันยังไม่มีคนเลย แล้วคุณเป็นผู้หญิงมันอันตราย
ก็เพราะว่าอย่างนี้ไงล่ะฉันถึงได้อยากให้คุณพาฉันไปอ่ะ นะ คุณพาฉันไปที่บ้านร้างนั้นหน่อยนะ ฉันเป็นห่วงพี่ฟ้า คุณทศ คุณช่วยพาฉันไปที่บ้านร้างหน่อยนะ แล้วฉันจะยอมเป็นทาสรับใช้คุณทำทุกอย่างให้เลย ให้ฉันอาบน้ำให้เลยนะเอามา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
งั้นให้ฉันทำงานอย่างอื่นให้คุณก็ได้นะฉันทำได้ทุกอย่างเลยอะซักผ้ารีดผ้าถูบ้านกวาดบ้านฉันทำได้หมดเลยนะ หรือว่าคุณจะให้ฉันเป็นเบ๊รับใช้คุณก็ได้ฉันยอมเป็นเบ๊คุณ1 เดือนเลยเอา ทาเล็บให้ก็ได้นะ
จะมาทานอะไรผมทำไมผมไม่ใช่กระเทยซะหน่อย
ก็ดูเล็บคุณสิ
ไม่เอาอ่ะ ผมไม่ไป
พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย คุณทศ พี่ฟ้าอยากให้คุณช่วยฉันจริงๆอ่ะ ช่วยฉันเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
นะคุณทศ พี่ฟ้าอยากให้คุณช่วยฉันจริงๆ
งั้นผมก็คงไม่มีทางเลือกอะ
นี่คุณทศตกลงคุณจะพาฉันไปบ้านหลังนั้นแล้วใช่ไหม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 คะใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ต้องรอจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมก่อนนะ เพราะผมเองก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องมีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
คุณต้องอยู่เฉพาะในห้องนี้เท่านั้น แล้วก็ต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่สุดด้วย ห้ามไปเพ่นพ่านข้างนอกเด็ดขาด เพราะถึงยังไงเนี่ย ผมก็ได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มโสด ไม่ควรจะมีข่าวว่ามีเมียโดยไม่ได้รับเชิญ โดยเฉพาะเมียผี
โอ้โหเสน่ห์แรงตายอะ
แรงไม่แรงคุณก็ตามผมจนติดขนาดนี้แล้วกันนะ
ฉันตามเพราะว่าห่วงพี่ฟ้าอยาก
ผมตามใจคุณก็เพราะผีพี่ฟ้าเหมือนกันนะ
แล้วยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ
นางผีร้ายตัวนั้นมันค่อยๆเดินมาหาผมใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา
แล้วคุณเห็นหน้าผีไหมครับ
เห็นครับ หน้าตาของมันน่ากลัวมากๆหน้าขาวตาโบ ผมยาวเฟื้อย ลิ้นแดงเข้มเต็มไปด้วยเลือด
โอ้โห มันจะช็อกซีนีมาสมกับชื่อรายการจริงๆเลยครับ
ถูกครับ ตอนนั้นนะผมช็อกซีนีมาไปเลยอ่ะ ขนหัวผมลุกไปทั้งหัวขนแขนก็ stand up และที่สำคัญนะครับ
อะไรครับ
จู่ๆผีตัวนั้น มันก็พุ่งเข้ามา แล้วก็จับเข้าที่ไหล่ของผม คุณสำลีครับคุณสำลีทำไมเงียบไปล่ะครับโอ้โหผีมันเฮี้ยนถึงขนาดตามไปหลอกคุณสำลีถึงในสถานีเลยล่ะครับโอ้โห มันเฮี้ยนจริงๆ
เฮียนแปะแกสิโอ้ย พี่สำลี ทำไมไม่ฟื้นสักทีเนี่ยฮะนี่พี่ถ้าพี่ไม่ฟื้นนะฉันจะไปเอาน้ำในโถส้วมมาสาดหน้าพี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เชอรี่
ก็ใช่นะสิ ฉันเอง ไอพี่บ้า มาผลักฉันทำไมเนี่ย ยังไม่ชินหน้าฉันอีกเหรอ
คือหน้าแกนะฉันชินแต่หน้าผีฉันไม่ชินเว้ย โอ้โห เอามา
โอ้ย
โอ
โอ้้ย
แกก็รู้ฉันกลัวผีทำไมต้องแต่งหน้าผีมาหาฉันทุกทีเลยวะ
แหม ก็มันเพิ่งถ่ายละครเสร็จ ก็คิดถึงก็เลยแวะมาหา
หน้าอย่างแกเนี่ยนะคิดถึงฉัน
โอ้ ก็ใช่สิ คิดถึง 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 <laughs> พี่สำลี นี่ ฉันจะถามหน่อยว่าคนที่เล่าเรื่องผีออกรายการพี่เนี่ย ได้2,000ใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันมีเรื่องผีท้ายรถจะมาเล่าให้ฟัง
แกนี่มันขี้มุกนะเชอรี่นะ
เฮ้ยจะฟังหรือเปล่าล่ะ น่ากลัวนะพี่ ผีท้ายรถ
น่ากลัวจริงเปล่าวะ
นี่พี่สำลีเมื่อคืนก่อนนะ ฉันแวะเติมน้ำมันนะ เด็กปั๊มเล่าให้ฉันฟังด้วยแหละว่า เจอผีนั่งอยู่ท้ายรถ
อืม
ฉันจะจองล้างจองผลาญพวกแกทุกชาติไป